สวัสดีค่ะ สวัสดีของแฟนเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในวันที่สองวันนี้เลยเนาะเป็นวันดีลูกค้าขา วันที่สองตุลาคมนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะลูกค้าบอกเลยว่า วันนี้นะคะนุ้ยมีรถขนาดแบบผู้บริหารนะคะ แล้วก็รถประมาณแบบ segment ค่อนข้างเป็นรถขนาดใหญ่ อ่าถ้าจะเรียกรถนะคะก็คือจะเป็นรถที่ขนาดใหญ่ นะลูกค้านุ้ยบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้นุ้ยให้ราคาพิเศษเลยจริงๆสำหรับคันข้างขวานุ้ยนี้ นะแต่ว่าบอกก่อนอีกคันหนึ่งสวยเช่นเดียวกันนะคะสวยเช่นเดียวกันแต่คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวจะพาไปยวนโฉมของเขานะคะว่าสภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแต่คันนี้ ราคายังไม่มาลูกค้าขา เป็นราคาพิเศษเช่นเดียวกันแหละลูกค้ารอหน่อยนะนะรอหน่อยนิดนึงนะคะของดีต้องรออย่าเร่งค่ะลูกค้าอย่าเร่ง ของดีต้องรอนะคะห้ามเร่งนะลูกค้านะเพราะว่าเอ่อต้องบอกเลยว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะทำราคาที่พิเศษจริงๆนะเจ้านายเขาต้องทำราคาพิเศษนะคะเปรียบเทียบกับตลาดรถเปรียบเทียบกับโชว์รูมรถอื่นๆให้ราคาเราได้ดีกว่านะคะแล้วก็ตัวรถคุณภาพที่โอเคกว่า นะ รถยังไม่ได้บิวรถยังไม่ได้ทำเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้อะมาถึงแล้วก็ฝากก่อนเลยอย่าเพิ่งไปไหนนุ้ยขออนุญาตหนึ่งนาทีนะคะรถซีดานขนาดใหญ่ลูกค้าค่ะเปรียบเทียบกับถ้าเป็นโตโยต้าก็จะเป็นพวก คัมรี่นะคะเป็นมานั้นเลยเนาะนี่เราเอาราคาพิเศษมาให้ลูกค้าเลยขอนุ้ยแชร์นิดนึงนะลูกค้าขาอย่าแชร์เยอะขอแชร์คนละหนึ่งแชร์เท่านั้นนะคะ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงค่ะ นี่กดสาธารณะให้นุ้ยด้วยนะเพราะว่าเราบอกตรงนะคะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ได้มาขายรถอย่างเดียวนะเรามีกิจกรรมให้ลูกค้าเล่นด้วย นะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกแมสนะคะแจกน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะหรือว่าการฉีดพ่นฆ่าเชื้อรถนะคะจะบอกเลยว่าเป็น มาตรการโควิดอย่างดีอย่างหนึ่งเลยนะคะในการออกรถที่เรานะคะเราก็จะมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้ลูกค้าก่อนออกอยู่แล้วหนึ่งครั้ง นะแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าเรา สามารถเข้ามาหาเราได้นะคะลูกค้าที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะบอกเลยว่ามาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อกันได้นะคะบริการให้เนาะอ่ะ ฝากเบอร์นิดนึงค่ะลูกค้าใครสนใจ Nissan Teana วันนี้นะคะเป็นราคาพิเศษนะบอกเลยว่าพิเศษมากใครสนใจนะคะวันนี้ ราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม อ่ะนะคะลูกค้าค่ะสำหรับ Nissan Teana คันนี้ก่อน Nissan Teana คันนี้ลูกค้าดูทะเบียนนะเดี๋ยวอาจจะเหมือนกันหน้าตาอาจจะใกล้เคียงนะแต่ปีใหม่กว่าปีเก่ากว่านะคะลูกค้าฟังปีดูรุ่นดีๆนะคะเอาง่ายๆวันนี้สองคันอาจจะหน้าตาเหมือนกันลูกค้าดูจากป้ายทะเบียนแล้วกัน ดูจากป้ายทะเบียน นะคะและก็ไฟรถ ลูกค้าหน้าตาไฟคนละแนวเลยนะเออสำหรับคันนี้นะคะ Nissan Teana สองจุดห้า นะคะตัวนี้เป็นตัว XV ปี สองพันสิบสี่ ลูกค้าค่ะราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะ อ่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะมาระหว่างเรารอราคานะคะคันนี้หนูอยากจะบอกว่ามีอะไรดีๆมีลูกเล่นนะคะมีออปชั่นให้ลูกค้าเยอะมาก อ่ะกราบสวัสดีลูกค้าก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้นุ้ยหมดเลยเนี่ย โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีพี่นุ้ยคนสวยโอ้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สนองนะคะสวัสดีมากๆเลยเนาะ ฟ้าเริ่มมาแล้วฟ้าเริ่มลงแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันลูกค้าค่ะเดี๋ยวฝนตกหนักมันจะไลฟ์ไม่ได้เนาะสัญญาณก็จะหายด้วยนะคะอ่ะมาดูโฉมหน้าคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันสำหรับคันนี้ นะคะ Nissan Teana ตัว XV นะลูกค้าตัวนี้เป็นตัว XV นะคะ สองจุดห้า นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นหน้าตาของเขานี่ กระจังหน้าใหม่นะกระจังหน้าใหม่แล้วนะแต่รูปทรงอ่ะจริงๆอ่ะลูกค้ารูปทรงอ่ะเหมือนกันแหละแต่กระจังหน้าเขาจะมีหักมุม หักมุมให้มันมีมิติมากขึ้นมันฝนมาแล้ว กลัวจะได้คันเดียวด้วยอ่ะลูกค้าด่วนนิดนึงแล้วกันนะคะ นะ อ่ะและตัวนี้นะคะตัดเป็นโครเมียม นะคะเพิ่มความมีมิติให้มันมากขึ้นนะคะไฟ ลูกค้าดูนะเขาจะมีความหยัก จะมีความหยักในตัว นะคะตรงนี้จะมีความหยักรอยหยักของเขานะคะ นี่เลยไฟหน้าจะไม่เหมือนกันลูกค้าถ้าดูเปรียบเทียบกันนะคะจะไม่เหมือนกันนะสำหรับคันนี้ไม่ลากจดนะลูกค้าปี สองพันสิบสี่ แท้เลย นะ นะคะตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันมากลูกค้าไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดและที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยเนาะอ่ะไปดูต่อเลยไหมคะลูกค้าได้ยินไหม พอได้ยินเนาะอ่ะมาล้อโหฝนตกหนักแล้วด้วย ล้อนะคะ ลูกค้าดูแม็กนะแม็กค่อนข้างใหญ่นะคะลูกค้าขับขี่สบายสบายเลยและที่สำคัญออปชั่นคันนี้ อ่ะให้ดูหน่อย ออปชั่นคันนี้มันมีซันรูฟ ได้ยินไหมยังได้ยินเสียงรู้อยู่ไหม
ในรถเลย
อ่ะ อ่ะโอเค ขออนุญาตไปในรถเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเสียงดังเนาะ เดี๋ยวเราไปในรถกันเลย ตัวนี้ ตัวนี้เป็น keyless กุญแจนะลูกค้าสามารถกดเปิดปิดประตูได้นะคะกดเปิดปิดประตูได้เลยเนาะอ่ะ
สตาร์ทเลย
สตาร์ทรถก่อนละกันสำหรับข้างข้างนอกอาจจะไม่ค่อยได้ยินลูกค้าค่ะที่สำคัญคันนี้มันคือท็อปแล้วคือเวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยมันมีการ reset ในส่วนของตัว เอ่อเบาะนะคะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะเนาะเวลาเรานั่งเนี่ยเราสามารถ reset ได้นะคะตรงนี้ การ reset เนาะอาจจะมองไม่เห็นนิดนึง นะเพราะว่าออปชั่นฟังก์ชันตรงนี้เยอะมากๆลูกค้าขา เปิดน้ำฝาถังน้ำมันนะคะการลื่นไถลเปิดผ้าม่านนะคะทุกอย่างออปชั่นเยอะมากและที่นุ้ยบอกจากข้างนอกที่สำคัญคือนี่เลย ให้ลูกค้าดูมันมีซันรูฟนี่อาจจะเปิดให้มันสว่างนิดนึงนะคะ
นี่
นะสำหรับตัวนี้นะคะสามารถเปิดได้นะคะลูกค้าอยากจะแบบโบกมือ bye bye โผล่หัวอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะลูกค้า
วัยรุ่นไมอามี่เขาทำกัน
วัยรุ่นใช่ไหมอ่า
วัยรุ่นไมอามี่
วัยรุ่นไมอามี่ด้วยต้องไมอามี่ด้วยนะ
อ่า ใช่
อ่ะราคาคันนี้ลูกค้าค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาที่ประหยัดมากลูกค้า รถ ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ จะบอกว่า Nissan Teana เนี่ยเขาดีตรงช่วงล่างด้วย ช่วงล่างนุ่มช่วงล่างนิ่มนั่งสบายอ่ะและมีความหรูหรา
กล้อง
นะคะมีความหรูหรามากอ่ะลูกค้าดูก่อน ดูออปชั่นด้านหน้าก่อนนะวิทยุคือจะบอกว่ามันสวยนะแล้วมันมีความเป็นแบบ ดูไฮโซดูดีนะคะรถ Nissan Teana เนี่ยจริงๆถ้าถ้าเราซื้อในศูนย์ในป้ายแดงก็จะอยู่หลักล้านอยู่แล้วแหละเนาะ ประมาณนี้นะคะแอร์สามารถ control ได้ทั้งสองฝั่ง แอร์นะคะด้านเราอยากจะหนาวด้านคนนั่งซ้ายอยากจะร้อนนะคะสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้เลยเนาะ อ่ะและตัวนี้นะคะยังจะมีการถอยหลังเราจะมีกล้องหลังให้ด้วย เนาะกวดตัวนี้กล้องติดศูนย์นะลูกค้าเห็นไหมคะมันจะมีมุมบอกเลยสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะสีเขียวยังอีกไกลเนาะสีแดงก็คือใกล้และชนและเรียบร้อย นะคะอ่ะมาดูห้องช่องเก็บของเขาหน่อย ช่องเก็บของสองล็อกนะ แน่ นะคะคือน่าใช้จริงๆ แอร์แบ็กคู่นะคะแล้วก็ตัว พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะพวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction <coughs> นะ อ่ะใครสนใจรีบนะคะติดต่อเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะตัวนี้มีม่าน เอ่อม่านม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะคะแล้วก็กล้องรอบคัน navigator แล้วก็มีระบบเตือนภัยเวลาเราจะเปลี่ยนเลนด้วยโอ้โหตัวนี้ออปชั่นแน่นออปชั่นเยอะมากๆลูกค้า นะคะ นะสุดยอดของความปลอดภัยจริงๆสำหรับคันนี้ต้องลองใช้แล้วล่ะอ่ะลูกค้าดูด้านหลังหน่อยพอจะเห็นไหม ด้านหลังหน่อยนะคะวันนี้บอกเลยว่ามาราคาพิเศษจริงๆนะหน้าร้านเราตั้งอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะวันนี้นะวันนี้วันเดียวนะคะลูกค้า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Nissan Teana XV คันนี้นะคะทะเบียนเจ็ดหนึ่งศูนย์ลูกค้าขาบอกเลยว่าน่าใช้จริงๆเนาะสำหรับอีกคันหนึ่งนะคะลูกค้าที่นุ้ย บอกด้านข้างเนาะอ่ะเราบอกเรื่องเอกสารกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับตรงนี้นะคะฝนยังตกหนักอยู่เลยเดี๋ยวออกไปกลัวจะไม่ได้ยินนะ ตัวนี้นะคะลูกค้า ใครทำงานอะไรอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรับเหมา หรือข้าราชการนะคะหรือว่าผู้เอ่อรปภผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อรถได้หมดนะลูกค้าจะบอกว่าอุ้ยเราไม่ได้เราอยู่บ้านเช่าเราไม่ได้อยู่บ้านตัวเองซื้อได้ไหมซื้อได้ลูกค้า นะขอบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเช็คเครดิตได้เลยของเรานะคะสามารถเช็คเครดิตได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เช็คเครดิตได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะลูกค้านะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้ารีบจองเข้ามาวันนี้เราเปิดจองอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาอ่าเนาะ ป่ะ ไปได้ยัง
ไปไหนไปไหน
ไปคันนู้น
ไปได้
ไปลูกค้าคะสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะอยากจะให้ดูด้านหลังมากเลยแต่กลัวไม่ได้ยินลูกค้า ในระบบก็เป็นระบบพุชสตาร์ทนะ อ่ะ สำหรับอีกคันหนึ่งเลยดีกว่า อีกคันหนึ่งเลยดีกว่าลูกค้านะคะ คันนี้นะให้ดูด้านหน้าหน่อย อ่ะ ให้ช่างภาพแพนไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะบอกสำหรับคันนี้ นี่โอ้โห หรูหราทุกคันจริงๆลูกค้าขาหรูหรามากลูกค้าดูนะภายในเป็นลายไม้นะคะสำหรับคันนี้ภายในเป็นลายไม้ อ่าเพิ่งเข้าเลยจริงๆลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้านะดูออปชั่นเขา ฟังก์ชันจะไม่เหมือนกัน นะฟังก์ชันจะไม่เหมือนกันนะคะลูกค้านะคันนี้นะคะจะเป็นปีสิบห้าลูกค้า ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโอ้ ใครอยากได้ Nissan Teana คันนี้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ไม่มีซันรูฟลูกค้าพอนุ้ยเอามาให้ดูทั้งสองคันเลยคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าฟังก์ชันมีเหมือนกัน ในส่วนของตัวนี้นี่ อ่ะพวงมาลัย multifunction นะคะเปิดไฟหน่อยเนาะ นี่ที่ใส่แว่นนะคะม่านบังแดดเนาะกระจกสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่ะ ด้านหน้าตัวนี้ระบบวิทยุระบบแอร์เรา control อย่างนี้เลยนะคะนี่
อัตโนมือ
อัตโนมือค่ะลูกค้าแล้วก็สามารถปรับ control ได้สองฝั่งเช่นเดียวกัน นะคนนึงอยากได้เย็นคนนึงอยากได้ร้อนไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ ตรงนี้ลายไม้สวยมากนี่ลูกค้าที่เก็บของเขาเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะจะเป็นชั้นแรกคือชั้นวางเล็กๆน้อยๆนะคะอยากใส่ของลึกๆหน่อยก็สามารถวางลงข้างล่างเลยนะ เกียร์นะคะใช้งานได้ปกติลูกค้าเพราะคันนี้แบบขับดีมากนะนุ่ม เวลาการเข้าเกียร์ของเขาต่างๆนะคะ smooth มาก นะเกียร์การเปลี่ยนเกียร์ของตัว Nissan Teana นะนุ้ยบอกเลยนะมัน smooth จริงๆนะเวลาเราวิ่งอยู่เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนเกียร์ไปเป็นเกียร์อื่นเนี่ยคือเวลาการ เปลี่ยนของเขาเนี่ยมันจะ smooth จริงๆลูกค้าไม่เชื่อมาลองขับค่ะที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะไม่ซื้อไม่ว่าสามารถ test drive ได้ นะไม่ซื้อไม่ว่าสามารถ test drive ได้นะคะ เนาะอ่ะตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะลูกค้านี่ นี่ นี่นะและที่สำคัญอ่ะเราพูดถึงเอกสารกันไปแล้ว ผู้รับเหมาก็สามารถซื้อได้นะคะผู้รับเหมานะคะเอกสารก็คือใบจดทะเบียนบริษัทหรือถ้าเป็นสัญญาช่วงนะคะขอเป็นลูกจ้างนะคะเป็นขอเป็นสัญญาต่อช่วงกันละกันเนาะตรงนั้นค้าขายก็ได้ค่ะถ้าไปตรวจสอบหน้าร้านแล้วคุณอยู่หน้าร้านนะคะตรวจสอบได้ว่าร้านคุณมีตัวตนจริงๆก็สามารถซื้อรถได้เช่นเดียวกันนะคะซื้อรถที่กฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะบอกเลยให้มั่นใจบอกเลยให้ไว้ใจเราแค่นั้นพอเราสามารถจัดให้คุณได้รถแน่นอนเนาะเคสอ่อนๆที่สุดเลยนะเรายังทำให้ผ่านเลยลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรปภที่เป็นซัพพลายเออร์ ก็ยังผ่านลูกค้าขาเออไม่ใช่ว่าเฮ้ย จะต้องเป็นพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนอย่างเดียวลูกค้าการทำงานของเรามันก็จะไม่ได้แบบง่ายอะไรไปซะหมดหรอกเนาะนะคะอ่ะมาถึงในส่วนของสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้อาจจะคุยในรถเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะตากล้องหลับไปแล้วนะหลับไปแล้วเออ ตื่นมาดูพี่ก่อนนะคะก็คือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดใครไม่สะดวกที่จะเอารถไปให้ดู
นะ
โอนจองค่ะลูกค้า หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้โอนจองเลยลูกค้าขาคุณโอนจองปุ๊บนะสามารถเอ่อเอารถไปให้ลูกค้าดูได้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ใกล้เคียงหรือยังไงนะคะและที่สำคัญของเรามีบริการจัดส่งด้วยอ่าไม่ว่าจะอยู่เชียงใหม่ สุราษฎร์ใต้นะคะเหนือใต้ออกตกอีสานลูกค้าค่ะทุกจังหวัดจริงๆเนาะ เรายินดีบริการส่งรถลูกค้าให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะสำหรับการทำไฟแนนซ์ล่ะพี่นุ้ยยากไหม อ่าการทำไฟแนนซ์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะสามารถส่งเอกสารออนไลน์ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์นะคะอีเมลหรือจะสแกนกันก็แล้วแต่เอาที่ลูกค้าสะดวก นะคะเอกสารครบ วันไหนเรานับเป็นหนึ่งวัน
ที่ตังสนุก
การทำงานทุกอย่างนะคะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามวันทำการนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัด
ที่ตังสนุก
เออ แต่ถ้าอยู่กรุงเทพนะลูกค้าขอแค่วันเดียวเท่านั้นรู้ผลเลยนะของเรานะคะรู้ผลภายใน หนึ่งวันเท่านั้นลูกค้าฝากโปรหน่อยโปรเพิ่งมาใหม่ๆเลยมาใหม่ๆเลย
เดินสิ
สิบเดือนสิบมาแล้วค่ะลูกค้าสิบเดือนสิบมาแล้ว ฝากโปรกันหน่อยนะจ๊ะ นะใครที่กำลังมองหานะคะในส่วนของโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะวันที่ สามถึงสิบห้า ตุลาคมนี้เลยนะคะ ของแถมสิบรายการลูกค้าค่ะสิบเดือนสิบเราต้องแจกไปเลยสิบรายการนะคะ ของแถมสิบรายการเริ่มผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน บาทเท่านั้นไม่ว่าจะเอารถอะไรนะคะเรามาดูกันเรามาเวทกันว่าคันนี้จะผ่อนได้เท่าไหร่คันนี้จะผ่อนได้เท่าไหร่นะคะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะและที่สำคัญลูกค้าค่ะมีช่วยผ่อนนานสิบเดือนโอ้โห สิบเดือนนี่เกือบปีเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะลูกค้าบอกเลยนะช่วยผ่อนสิบเดือนเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะแบบ เอาเงินค่าผ่อนเนี่ยไปทำกิจการหรือไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะ สิบเดือนนะคะลูกค้าและยังมีการบำรุงรักษารถนานถึงหนึ่งปี นะคะตัวนี้เป็นค่าบริการไม่มีค่าบริการนะเป็นการบริการฟรีนะและที่สำคัญที่ลูกค้าชอบที่สุดคือ โปรขับฟรี เต็นท์อื่นก็มีแล้วใช่ไหม
ใช่
เต็นท์อื่นก็มีแต่
เราไปขับให้
ขับฟรีนานเก้าสิบวัน
อ๋อนึกว่าเรา
สามเดือน
นึกว่าเราไปขับให้
แต่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราขับฟรีนานหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เออเอาไปเลยลูกค้าวันนี้นะคะจอง หนึ่งพัน บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นเนาะออกรถเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะลูกค้าวันนี้นะคะถึงวันที่สามเอ้ยไม่ใช่สามถึงสิบห้า
ปกติผมปิดรถนะ
สามถึงสิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นนี้นะคะโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด่นเนาะถ้าใครนะคะเห็นประกาศเห็นโพสต์นี้นะ <laughs> ขอความกรุณาลูกค้าค่ะแชร์ด้วยนะโปรนี้นะคะจะจัดให้ลูกค้าพิเศษของกฤษฎากู๊ดค่ะเท่านั้นเนาะอ่ะเราฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้เราก็ยังออกข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมตากล้อง
เดี๋ยวปิดในรถนี่แหละ
อ่างั้นงั้นเราขออนุญาตฝากไว้อีกรอบนึงสำหรับคันนี้คันด้านซ้ายหนุยนะคะถ้าดูจากต้นนะดูจากต้นไลน์นะคันด้านซ้ายหนุยนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ปีสิบห้านะลูกค้าราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับด้านขวาของนุ้ยนะคะปีสิบสี่ นะแต่ว่ามีซันรูฟนะคะออปชั่นเยอะออปชั่นแน่นตัว XV ตัวท็อปสุดนะลูกค้าราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ตัวโหดมากเลย
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้อ่ะใครสนใจเป็นคันไหนนะคะรีบทักเข้ามาเนาะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะสำหรับคันนี้นะสามเก้าเก้าตัว XL นะคะตัวนั้นเป็นตัว XV ลูกค้าขาต่างกันนิดนึงเนาะแต่ว่าปีก็ห่างกันแค่ปีเดียว นะคะแต่ออปชันคันนู้นจะค่อนข้างเยอะออปชันคันนู้นก็คือจะมีสลูปนะคะแล้วก็ระบบ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยการลื่นไถลก็มีนะคะการเปลี่ยนอ่าเลนนะคะระบบเตือนความปลอดภัยค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะคะระบบม่านด้านหลังนะคะมีให้ครบทุกอย่างเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่เป็น segment ใหญ่นะคะเปรียบเทียบกับพวก Camry Accord นะที่เป็นราคาไม่ต้องแพงมาก Honda Toyota ค่อนข้างราคาสูง วันนี้เราตอบโจทย์ให้คุณแล้ว Nissan Teana ก็เป็นรถที่เป็นรถผู้บริหารเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นรถที่มีราคาสูงหลักล้านเหมือนกันนะคะลูกค้าแต่วันนี้นะคะเราเอามาให้ในราคาพิเศษเนาะกับ XV นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สิบสี่ และ XL นะคะ ปี สิบห้า นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจโทรมาอีกค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะนุ้ยฝากไว้ด้วยเนาะแล้วฝากติดตามนะคะช่องทางของกฤษฎากู๊ดคาร์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ search เข้าไปเลยกฤษฎากู๊ดคาร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะแล้วก็จะมี Instagram เนาะแล้วก็ ไลน์ แอดนะคะและที่สำคัญเราก็จะมี YouTube และ TikTok ด้วยนะคะลูกค้าทุกช่องทางเอาเป็นว่าการตลาดของเรานะคะเข้าถึงทุกช่องทางจริงๆแล้วกันนะไม่ว่าลูกค้าจะเล่นโซเชียลทางไหน Kitsadagoodcar เรามีทุกโซเชียลเลยนะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะกับสายฝนอันโปรยปลายไม่ปลายแล้วนะตกแรงมากลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจบกันด้วยที่ Nissan Teana สองคันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในรอบหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอาจจะขอโทษจริงๆนะคะลูกค้าอาจจะไม่ได้พาดูด้านนอกเพราะเนื่องจากว่าฝนตกแรงมากเนาะยังไงพาดูด้านในก่อนแต่ถ้าใครนะคะอยากจะได้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าสนใจจริงๆเนาะทักแชทเข้ามานะคะบอกว่าดูไลฟ์สดนุ้ยนะคะแล้วก็ขอเป็นคลิปวิดีโออันนี้นุ้ยส่งให้ลูกค้าส่วนตัวได้เลยนะบอกว่าดูไลฟ์สดนุ้ยเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วนะครับสาม